อย่าลืมกดติดตามมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น Subscribe ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน porlyreview ค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์ใสๆทำใจวาวุ่นท่านเพื่อนพร้อมวาวุ่นใจแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวพบกับซีรีส์เหล่านี้กันเลย เริ่มกันที่เรื่องแรกที่จะทำให้เพื่อนๆว้าวุ่นใจกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ รักนำทางไปหาเธอ ที่ตัวเรื่องนะคะ ก็บอกเล่าเรื่องราวความรักสุดนุ่มนิ่มหัวใจของใจใจ สาวน้อยม สี่ ผู้สดใสน่าเริงนางเอกของเรานั่นเอง ที่จากวันที่หลบฝนหน้าร้านค้าค่ะ และได้พบกับหนุ่มสุดหล่อหน้าตาไม่คุ้นเคย
我第一眼就喜欢上你。
แต่กลับติดค้างอยู่ในใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งสืบรู้มาว่าเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันที่ย้ายมาใหม่นั่นเอง
他就是我暑假碰到的那个男生。我与李邂逅的
นามว่าเจ้าร่างที่พูดน้อยเรียนเก่งพระเอกของเรานั่นเองค่ะ
楼梯间遇到的都是张路长。苏仔仔，
และเมื่อค้นพบเป้าหมายแล้วการจู่โจมตามติดด้วยทุกกระบวนค่า
你不觉得你现在很像中邪了吗？那有什么？
และวิถีทางอยากทำความรู้จักกับร่างๆพระเอกเป็นอย่างมากของนางเอกก็ได้ค่อยๆเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับโอกาสดีๆที่เข้ามาทุกคนทั้งการเป็นติวเตอร์ให้กันและกัน การได้เล่นละครเวทีด้วยกัน ความใกล้ชิดใดๆก็ up level ขึ้นทันทีค่ะ ที่นอกจากฝั่งนางเอกจะว้าวุ่นใจไปก่อนแล้วนั้น ทางนี้ค่ะทางร่างๆพระเอกของเราก็เริ่มว้าวุ่นใจเริ่มใจสั่นคลอนให้กับใจใจนางเอกของเราแล้ว ก็เพราะว่าน่ารักเกินต้านร่างๆจะห้ามใจยังไงไหวล่ะคะที่ใดๆก็คือฝากเรื่องนี้ไว้ให้เพื่อนๆไปว้าวุ่นใจกันต่อได้ค่ะ กับรักนำทางไปหาเธอ วาวุ่นใจเรื่องที่สองกับซีรีส์เรื่องนี้นิทานรักของสองเรา ที่ตัวเรื่องนะคะบอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์สุดแสนแน่นแฟ้นของเซียวทู่สาวน้อยน่ารักผู้สดใสร่าเริง พี่สาวที่แสนดีของน้องชายต่างสายเลือด หนุ่มสุดหล่อข้างบ้านผู้ไม่ค่อยชอบพูดชอบจา แต่สุดแสนฉลาดอย่างหลิงเช่าพระเอกของเรานั่นเอง ที่ก็เพราะความสนิทค่ะก็เลยเติบโตเคียงข้าง ตีกันทะเลาะกันดูแลกันมาตลอดรู้ทุกเรื่องของกันและกัน จนกระทั่งนะทุกคนเรื่องราวมันเริ่มว้าวุ่นใจเมื่อพระเอกนะที่เรียนเก่งกว่าเนี่ยได้เรียนพาชั้นแล้วก็กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้ ที่ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในชีวิตของทั้งสองคนเลยนะ ที่ต้องห่างกันมันจะเริ่มว้าวุ่นใจแล้วไงก็เริ่มทำให้พระเอกของเรานั่นแหละ ได้เริ่มค่อยๆรู้ตัวว่าตัวเองนั้นชอบนางเอกซะแล้ว ที่งานนี้ค่ะจะทำยังไงกับสถานะทางใจทุกคนที่จะต้องเปลี่ยนจากน้องชายข้างบ้านจากเพื่อนสนิทเนี่ยเป็นคนรู้ใจจะขยับความสัมพันธ์ได้ยังไง ตามไปลุ้นไปเชียร์กับเรื่องราวว้าวุ่นใจของทั้งคู่กันต่อได้ในนิทานรักของสองเราค่ะ
你有喜欢的人吗？我刚刚问这个问题的时候，你脑海里面想的是谁？
林超。
ว้าวุ่นใจเรื่องที่สามกับซีรีส์เรื่องนี้วุ่นนักโจทย์รักแรกที่ตัวเรื่องนะคะก็บอกเล่าเรื่องราวของหลู่หวานหวานนักศึกษาชั้นปีที่สองภาควิชาเวชศาสตร์คลินิกที่เจอเรื่องปวดใจถึงสองเรื่องในเวลาเดียวกันทุกคนทั้งทั้งเขาสอบไม่ได้และความรักที่มีมายาวนานนั้นก็บังเอิญจบลงก็เลยดื่มย้อมใจซะหน่อยจนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่นะคะที่ทำให้ว้าวุ่นใจทุกคนเพราะว่าตัวนางเอกนั้นประกาศว่าจะจีบรุ่นพี่สุดหล่อสุดเก่งสุดโด่งดังเด็กเนิร์ดอย่างเหลินชูเป็นแฟนให้ได้ความว้าวุ่นใจก็เพิ่มขึ้นไปอีกทวีคูณทุกคนเมื่อข่าวลือนั้นไปไวเหมือนไฟลามทุ่งค่ะบวกกับท่าทีของพระเอกที่ดูไม่เป็นเดือดเป็นร้อนข่าวก็ยิ่งดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นแต่กลับกันฝั่งนางเอกของเรานั้นอยากจะยุติข่าวนี้ทุกคนเพราะว่าส่งผลต่อสมาธิในการเรียนเป็นอย่างมากและเพื่อจะกลบข่าวลือนี้ค่ะนางเอกนะก็เลยเสนอค่ะสัญญาสยบข่าวลือขึ้นแต่พระเอกกลับปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือที่บังเอิญว่าทุกคนในระหว่างที่หาหนทางโน้มน้าวใจพระเอกอยู่นั้นกลับทำให้ทั้งสองค่ะได้เรียนรู้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันเริ่มเกิดอาการว้าวุ่นใจฮีก็อยากให้เพื่อนๆตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อค่ะว่าสัญญาสยบข่าวลือนั้นจะมีผลบังคับใช้ไหมหรือว่าจะว้าวุ่นใจต่อไปยังไงดีตามไปลุ้นไปเชียร์กันต่อด้วยนะคะว้าวุ่นใจเรื่องที่สี่กับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะรักในความลับที่เรื่องนี้ค่ะบอกเล่าเรื่องราวของติงเซียนสาวน้อยน่ารักที่เพิ่งย้ายมาเมืองเซินไห่กับครอบครัวซึ่งการย้ายมาครั้งนี้นะคะก็ทำให้นางเอกของเรานั้นได้มาเจอกับคู่มั่นในวัยเด็กของตัวเองด้วยอย่างโจซูเย่ที่เจอปุ๊บก็คือไม่อยากจะเจอกันอีกเลยทุกคนมันว้าวุ่นใจทันทีชายหนุ่มมาดนิ่งเรียนเก่งมุ่งมั่นมีเป้าหมายความฝันในชีวิตรวมถึงมีนิสัยกล้าตัดสินใจที่เรียกง่ายๆว่านิสัยต่างกันกับนางเอกของเราอย่างลิบลับเลยค่ะ ที่ความว้าวุ่นใจดูเหมือนจะทวีคูณขึ้นทุกคนเพราะว่านอกจากจะเป็นคู่มั่นในวัยเด็กกันแล้วนั้นยังเป็นเพื่อนบ้านกันอีกเพราะว่าพ่อนั้นต่างสนิทกันก็เลยมาอยู่บ้านใกล้ๆกันและกำลังจะเป็นเพื่อนร่วมห้องที่ว้าวุ่นใจขึ้นไปอีกขั้นก็คือบังเอิญว่าจะเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกันด้วยค่ะทุกคนความสนิทที่ไม่อยากสนิทต้องมาสนิทจากคู่มั่นวัยเด็กที่ดูเหมือนจะเป็นคู่กัดผ่านวันเวลาอุปสรรคและการช่วยเหลือกันก็เริ่มทำให้คู่กัดนั้นเริ่มจะกลับเป็นคู่มั่นกันอีกครั้งที่ใดๆก็คือฝากไปว้าวุ่นใจกับซีรีส์เรื่องนี้กันต่อด้วยนะคะ ว้าวุ่นใจเรื่องที่ ห้า กับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ นับแต่นั้นฉันรักเธอ ตัวเรื่องบอกเล่าเรื่องราวความรักของเฉินเสี่ยวซี สาวน้อยสุดแก่นโกะที่ตามตื้อเจียงเฉินพระเอกของเรานั่นเอง เพื่อนข้างบ้านหนุ่มหล่อสุดเรียนเก่งอย่างสุดชีวิต และก็ด้วยความโก๊ะความน่ารักความขี้ตื้อของนางเอกของเรานั้นทุกคน ก็ทำให้พระเอกค่ะที่ดูเฉยชานั้น ก็ยังอดตกหลุมรักนางเอกไม่ได้ แต่กว่าที่พระเอกนั้นจะรู้ใจตัวเองก็เกือบจะต้องว้าวุ่นใจทุกคน เพราะว่าเกือบจะเสียนางเอกให้กับเพื่อนชายอย่างอูโปซงเพื่อนนักเรียนใหม่ดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำที่ดูเหมือนว่าเขาจะคุยถูกคอถูกโฉลกกับนางเอกเป็นอย่างมาก ที่ใดๆก็คือตัวเรื่องนั้นบอกเราเรื่องราวเล่าตั้งแต่ม.ปลายนะนะทุกคน ยาวไปจนเข้ามหาวิทยาลัยทำงานที่ก็บอกได้เลยว่าฟินอินจิตหมอนใดๆก็คือฝากซีรีส์เรื่องนี้กันด้วยค่ะว้าวุ่นใจเรื่องที่ หก กับซีรีส์เรื่องนี้ รักล้นใจยัยกังฟู ที่ตัวเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของกู้เสี่ยวม่านนักเรียนสาวชั้นม หก ผู้มีความสามารถเป็นเลิศในกังฟู ที่เปิดเทอมมาวันแรกก็ได้ใช้พละกำลังค่ะทุกคน สร้างวีรกรรมที่โจษจันไปทั่วทั้งโรงเรียน ด้วยการแปลงเอิญนะไปทำกางเกงของนักเรียนหัวกะทิ พระเอกของเราอย่างจัวอันขาดดังแควกนั่นเองทุกคน เพราะว่าพยายามวิ่งไล่เพื่อนค่ะ เพื่อช่วงชิงสมุดบันทึกที่ภายในนั้นเก็บความลับสำคัญอยู่นั่นก็คือนางเอกนั้นแอบมีใจให้กับพระเอกของเรานั่นเอง แต่เหตุการณ์ก็กลับพลิกล็อกเกือบทำว้าวุ่นใจทุกคน เมื่อเรื่องกางเกงขาดนั้นไปถึงหูของประธานชมรมคนรักจัวอัน ก็ทำให้คนเหล่านั้นค่ะออกมาต่อว่านางเอกอย่างหนักที่ก็กลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่ดูน่าจะเลวร้ายกลับกลายเป็นโชคเข้าข้าง เพราะว่าทำให้นางเอกกับพระเอกค่ะบังเอิญได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน รู้จักกันมากขึ้นซะงั้น และด้วยนิสัยที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นของนางเอก ก็ดูว่าจะทำให้ได้ใจพระเอกไปอยู่ไม่น้อยค่ะ ที่ก็ต้องตามไปต่อกันว่า เรื่องราวของสาวน้อยกังฟูผู้น่ารักของเรานั้น จะจบลงเอยอย่างไร จะมาวุ่นใจขนาดไหนเรื่องราวความรักที่มีให้กับพระเอกจะอยู่แค่ในไดอารี่หรือไม่ ตามไปว้าวุ่นใจกันต่อด้วยนะคะ ว้าวุ่นใจกับเรื่องที่เจ็ดเรื่องนี้รักข้างเดียวที่หวายหนาน บอกเราเรื่องราวความลับความรักที่เก็บมาอย่างยาวนานมาก ข้างเดียวของลั่วจือ สาวน้อยรักเรียนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนม.ปลายทุกคน ที่เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างยาวนานจนยันเข้ามหาวิทยาลัย ก็ดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะได้บอกกับอีกฝ่ายได้รับรู้ นั่นก็คือหวายหนานพระเอกนั่นเองทุกคนลั่วจือของเราจะสูญเสียความรักของเธอไปหรือไม่ใดๆก็คือดูไปก็ลุ้นไปว่าวุ่นใจหนักมาก ตามไปเอาใจช่วยนางเอกลั่วจือของเราด้วยนะคะ ใสๆว้าวุ่นใจเรื่องที่แปดกับเรื่องนี้บอกว่ารักแล้วไม่คืนคำที่ตัวเรื่องนะคะบอกเล่าเรื่องราวความบังเอิญที่หัวหน้าห้องอย่างหลินซีที่ต้องคอยดูแลนักเรียนใหม่สุดรั้นอย่างเจิ้งหานที่ค่อยๆค่ะแปรเปลี่ยนจากความไม่ถูกหน้าไม่เข้าใจกันก็เกิดขึ้นเป็นความผูกพันความสัมพันธ์และคู่ชีวิตในที่สุดทุกคนโอ้โหมันมีความแบบว่าโรแมนติกเกิดขึ้นในเรื่องนี้ที่ทั้งสองคนนะจะต้องร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมากมายหลายสิ่งมากดูไปก็คือลุ้นว้าวุ่นใจไปกับพระนางค่ะฝากไปตามเอาใจช่วยทั้งสองคนกันต่อด้วยนะคะในบอกว่ารักแล้วไม่คืนคำ ใส่ใส่ว้าวุ่นใจเรื่องที่เก้ากับเรื่องนี้ค่ะฝันรักวัยเรียนที่ตัวเรื่องบอกเล่าเรื่องราวของสาวน้อยนักวิ่งอย่างหยางซีที่กะจะลงแข่งวิ่งเพื่อเก็บคะแนนพิเศษสำหรับที่จะใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแต่กลับบาดเจ็บลงแข่งไม่ได้เมื่อบังเอิญบังเอิญเคราะห์ร้ายไปโดนแรงระเบิดจากห้องแลบขณะที่ไล่จับโจรที่ขโมยจักรยานไปที่หลังจากเปิดเทอมค่ะนางเอกก็ได้สืบรู้ว่าคนที่อยู่ในห้องแลบวันนั้นก็คือพระเอกของเราฮว่าเปียวนักเรียนเข้าใหม่ของห้องที่ท่าทางจะเป็นคนขี้เล่นใจร้อนแต่กลับมีความอัจฉริยะเก่งกาจทางวิทยาศาสตร์แต่ด้วยจากเรื่องราวที่พบกันก่อนนั้นไม่ค่อยดีนักนะทุกคนจึงทำให้นางเอกและพระเอกของเรานั้นไม่ค่อยถูกกันค่ะบวกกับพระเอกเป็นนักเรียนใหม่พระเอกจึงต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับนางเอกและก็เพื่อนๆในห้องอ่ะยอมรับได้จนกระทั่งทุกคนค่ะยอมรับและนางเอกก็พบว่าแท้จริงแล้วพระเอกนั้นเป็นคนใจดีแล้วก็มีความกตัญญูเป็นอย่างมากผ่านการถ่ายทอดเรื่องราวในยุค เก้าสิบ นะทุกคนที่ก็จะมีความมุ้งมิ้งนุ้งนิ้งของทั้งสองคนที่อยากให้ทุกคนไปฟินต่อกันด้วยค่ะ ซีรีส์ใสๆเรื่องไหนทำเพื่อนๆใจวาวุ่นบ้างเม้นบอกกันด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ porlyreview ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอไปวาวุ่นใจกับซีรีส์เหล่านี้ต่อก่อนละค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย